มาดูข่าวนี้ครับข่าวต่อไปท่านผู้ชมน้องยายไหมครับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ
ค่ะ
เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับกิจกรรมก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์จัดกันที่วัดชนะสงครามและวัดราชประดิษฐ์นะครับมีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดศาสนสถานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติมีกิจกรรมทางศาสนาในทุกภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม
ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็อยากส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เพื่อสร้างความสามัคคีสันติสุขในสังคมโดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางความเชื่อมโยงระหว่างชาติ
อืม
ศาสนาและประชาชนนะฮะคนที่ไปร่วมในงานเนี่ยยังอธิษฐานให้พระองค์ท่านเนี่ยทรงหายจากอาการประชวรนะฮะและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยต่อไปนะครับ